สวัสดีครับ นี่ครับออเดอร์สุดท้ายนะครับ5มัดนะครับพ่อขวัญเอามาส่งให้น้องแล้วนะครับ น้องมงคลนะครับ นี่ยืนทานกับแม่เลยนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ คุณแม่ขวัญนะครับ ได้ไลฟ์สดอยู่นะครับ เปิดร้านขายผลไม้นะครับ พ่อขวัญก็เลยมาถ่ายน้องฝั่งนี้นะครับ ให้น้องทานแล้วนะครับ3มัดนะครับ นี่ครับต้องขอขอบพระคุณนะครับ คุณจุ๊บจุฬาทิพย์นะครับ20 มัดนะครับพ่อขวัญส่งให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น้องมงคลนะครับ เป็นเชือกสุดท้ายนะครับ ครับขอให้นะครับ คุณจุ๊บจุฬาทิพย์นะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ การงานเจริญรุ่งเรืองนะครับ นี่นะให้แม่ๆนะครับ ได้ชมน้องนะครับทานก่อนนะครับ นี่ ทานอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ
เออโถย ต่อตัว
คุณแม่ทองกวาวเนาะ คุณแม่ทองกวาวนะครับ น้องมงคลนะครับ น้องทานอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวที่เหลือสองมัดนะครับ เดี๋ยวให้แม่ควานนะครับ กับพ่อควานนะครับป้อนน้อง อีกนะครับ มาแล้วสุดหลองแล้วครับมาแล้วนะครับนี่เอาหญ้าหวานมาโชว์แม่ๆนะครับเอาหญ้าหวานมาโชว์แม่ๆนะครับ <laughs> กินเยอะๆนะครับ วันนี้พ่อพันธุ์นะครับ ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นสะพานบุญให้กับพลายสีดอคำของเรานะครับ สวัสดีครับ